ครูคะ
ค่ะ
อืมหนูหาเสร็จแล้วค่ะ
โอเคนะคะ พอดีเลยสิบเก้าศูนย์ห้านะคะ ลองเช็คไปพร้อมๆกันนะว่าถูกไหมนะคะ เขาบอกว่าปล่อยวัตถุจากยอดสูง เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ครูตั้งใจจะไปเขียนที่หน้าว่างๆนะคะ หน้านี้ เอาอันนี้มาแปะไว้ก่อน อ่ะ เขาบอกว่านะคะ ปล่อยวัตถุจากยอดสูง แปดสิบ เมตร หมายความว่านะคะ สมมุติว่านี้เป็นยอดสูงนะ นะคะ เป็นยอดสูงของอะไรก็ไม่รู้ สูงนะคะ จากนี้จนถึงนี้ แปดสิบ เมตร ปล่อยวัตถุก้อนนี้ลงมานะคะ โอเค ครูได้แล้ว ถ้าสมมุตินะคะ ตอนยังไม่ปล่อย ถูกไหม ไอหินก้อนนี้จะมีความเร็วต้น ซึ่งคือเป็นตัว U มีค่าเท่ากับนะคะ ศูนย์ เมตรต่อวินาที อ่า ไม่รู้ว่ามีใครได้เหมือนครูไหมนะคะ ตอนนี้เสียงครูยังอยู่ไหมคะทุกคน
อยู่ค่ะ
โอเคนะคะ พอดีเมื่อกี้ภาพหน้าจอมันค้าง หลังจากนั้นนะคะ แสดงว่าตอนที่ยังไม่ปล่อย ยังไม่ปล่อยลูก ความเร็วต้นมีค่าเป็นศูนย์ แล้วก็นะคะ พอปล่อยมาแล้ว ฟึบนะคะ ลูกบอลสามารถเคลื่อนที่ได้ แปดสิบ เมตร เออ สามารถเคลื่อนที่ได้ แปดสิบ เมตร แสดงว่ามันกำลังบอกตัว S ว่า S เนี่ยคือ แปดสิบ เมตร ว่ามันคือระยะทางว่าเคลื่อนที่ได้เท่านี้แล้วนะ แล้วก็เมื่อเวลาผ่านไป หก วินาที เขากำลังบอกตัว T อยู่ว่ามีค่าเท่ากับ หก วินาทีนะคะ วัตถุจะมีความเร็วเท่าไหร่ ความเร็วเขาถามตัว V ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่า นะคะ อันนี้คือทั้งหมดที่โจทย์ให้มานั่นเองนะคะ แล้วโจทย์บอกอะไรมาอีก โจทย์นะคะ บอกตัว G ด้วย G มีค่าเท่ากับ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง <coughs> หลายคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย เรา G คืออะไร G นะคะ คือค่าความเร่งของแรงโน้มถ่วงโลก ใช่ อันนี้คือค่า G เป็นค่าที่เขากำหนดมาให้ค่ะ อ่ะ ครูถามแล้วนะ ยาย่าได้ตรงกี่เปอร์เซ็นต์ ได้ตรงกับครูกี่เปอร์เซ็นต์คะ ตัวอักษร
อืมหนู หนูได้ตรงกับครูหมด หมดเลยค่ะ
เฮ้ยนะคะ skill เราพัฒนาแล้วทั้งนั้นชโลมได้ตรงกับครูไหมชโลมกับแก้ม สองคนนี้หายอีกแล้ว
ตรงค่ะ
<laughs> อันนี้เสียงใครเนี่ย พอดีหน้าจอครูค้าง
อารมณ์ค่ะ
<laughs> จริงหรือเปล่าชโลม อ่ะพอเรารู้ตัวอักษรตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเลือกใช้สูตรกัน อย่าลืมนะ โจทย์กำลังถามหาตัว v นะคะ เดี๋ยวครูเปิดสูตรให้ ทีนี้นะคะ ทุกคนตอบสูตรในใจนะ ครูจะไม่ใบ้แล้วเหมือนกัน เมื่อกี้มันเป็นการตกวัตถุ มันมันเป็นการที่วัตถุเนี่ยตกลงมาในแนวดิ่งถูกไหม ดังนั้นนะคะ เราจะใช้ตารางนี้กัน ตารางฝั่งนี้ เออ นะคะ ให้ทุกคนตอนนี้นะคะ ลองเลือกสิว่าเราจะใช้ตัวไหน ในการคำนวณดี
อืม น่าจะใช้แนวดิ่งเหมือนกันค่ะ
โอเค ใช้แนวดิ่งถูกไหม สูตรของแนวดิ่งนะคะ มีข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ให้เลือกเอาไว้ในใจก่อนนะนะคะ ให้เวลาคิดประมาณ สามสิบวินะว่าเราจะใช้อันไหนดี เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง หรือเบอร์สาม ในการมาคำนวณหาข้อที่เรากำลังทำอยู่ อ่ะนะคะ มีใครจะใช้สูตรที่หนึ่งในการคิดมั่ง มีไหม ไม่มีไม่มีนะคะ ใครจะใช้สูตรที่สองในการคิดมั่ง
อืมหนูน่าจะใช้ค่ะแต่หนูไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า
โอเคนะคะ ชโลมใช้สูตรไหนในการคิด อ่ะนะคะ เราลองดู เราจะลองใช้นะคะ ทีนี้สิ่งที่เราอยากหาคือตัว v ถูกไหม ดังนั้นนะคะ เราจะตัดสูตรอันนี้ทิ้งไป จะเหลือแค่ข้อสองกับข้อสาม ซึ่งค่า u u โจทย์ให้มาไหมทุกคน
โจทย์ให้มาค่ะ
ให้มาถูกไหม g โจทย์ให้มาไหมคะ
โจทย์ให้มาค่ะ
ให้มาเหมือนกัน T ครูจำได้ว่าให้มาเหมือนกันถูกไหม
ค่ะ
ใช่นะคะ แล้วก็ S เหมือนกันให้มา เออ ดังนั้นนะคะ เราสามารถที่จะใช้สูตรไหนก็ได้เลย แล้วแต่ความสะดวกของเรานั่นเอง ซึ่งนะคะ ครูก็จะใช้สูตรที่สองเหมือนกัน เพราะว่ามันคำนวณง่ายดีค่ะ อ่ะ มา เราก็เริ่มเลยนะคะ เมื่อกี้ถูกไหม จากสูตร V เท่ากับนะคะ U บวก G คูณ T เราก็ทำอะไรต่อ แทนค่าเลย อ่ะ ทุกคนลองแทนค่าสินะคะ แทนของใครของมันนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเช็คคำตอบด้วยกัน ว่าเราแทนถูกไหม อย่าลืมสิ่งที่เราต้องการหาคือตัว v v คือความเร็วว่าคือมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ แทนค่าไปเลยนะคะ G นะคะ โจทย์ให้มาอย่าลืมนะว่ามันคือ เก้าจุดแปด นะคะใครคิดเสร็จแล้วบอกครูได้นะ ไม่รู้ว่าเราจะได้ตรงกันไหม
ได้แล้วค่ะ
เฮ้ยแล้วได้เท่าไหร่
อืม
อืม
แน่ใจแต่ว่าหนูได้ ห้าสิบแปดจุดแปดค่ะ
เย่นะคะแสดงว่าเราสองคนเนี่ยได้ตรงกันแล้วนะคะ ซึ่งนะคะนี่เลย ข้อนี้นะคะมีช้อยด้วยมันตอบข้อหนึ่งนั่นเอง เป็นไงยากไหมข้อนี้เราแทบจะคิดเองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเนี่ย ยากไหมคะ
อืมไม่ค่อยยากมากค่ะ
เนาะเราก็ยังพอแทนค่าได้นะคะทุกคน มางั้นเดี๋ยวเราจะไปคิดข้อต่อไปเลยนะคะคือข้อห้าสิบหก ใช่ไหมเมื่อกี้ห้าสิบห้านะคะห้าสิบหกคิดแล้วคืออันนี้นะคะต่อมาเป็นข้อคล้ายๆกันฝึกคิดเองเหมือนเดิมนะข้อห้าสิบเจ็ดค่ะ แคปก่อน อ่ะนะคะทุกคนเหมือนเดิมลองเขียนตัวอักษรมานะคะว่าเราได้เหมือนกันไหม เออนะคะ ข้อนี้เนี่ยเขาถามตัวอักษรเปลี่ยนไปจากเดิมแล้วนะลองคิดประโยคสุดท้ายดีๆนะคะก้อนหินจะห่างจากจุดเริ่มต้นกี่เมตร เหมือนเดิมถ้าเราลองวาดภาพมาอันนี้คือภาพหน้าผา ถูกไหมนะคะแล้วเขาบอกว่าขว้างก้อนหินลงจากหน้าผาในแนวดิ่ง ก็คือตรงนี้สมมติเราขว้างออกมามือนี้เป็นมือแล้วกันนะคะฟึบ ขว้างก้อนหินนะคะออกมา ใช่ เออตอนที่ขว้างคิดภาพนะตอนที่ขว้างแสดงว่าอะไรเป็นศูนย์ ความเร็วต้น
ทำตัว
เฮ้ยเก่งมากนะคะความเร็วต้นเป็นศูนย์แล้วเขาบอกว่า จืดๆด้วยความเร็วนะคะสิบเมตรต่อวินาทีอ่ะเราลองคิดดูสินะคะว่า เขาให้ตัวอักษรตัวอะไรเรามาบ้าง มีใครคิดเสร็จยังเอ่ย ค่อยๆคิดก็ได้นะคะ ถ้าสมมติว่าไม่มั่นใจก็รอครูได้ <coughs> ยาย่าเสร็จยัง
ยังไม่เสร็จค่ะ
โอเคได้ค่อยๆคิดไปได้
ครูคะหนูเสร็จแล้วค่ะ
โอเคนะคะ มา เมื่อกี้เขาปาเขาปาก้อนหินมาถูกไหม แสดงว่าตอนก่อนจะปานะคะ มีความเร็วต้นเป็นศูนย์นะคะ แล้วก็พอปาแล้วนะคะ ลูกศร เอ่ย <laughs> ก้อนหินนะคะ มีความเร็วเป็นนะคะ ความเร็วคือตัว v ถูกไหมนะคะ เท่ากับ สิบ เมตรต่อวินาที ใช่ เมื่อเวลาผ่านไป สี่ วินาทีคือตัว t นั่นเอง t มีค่าเท่ากับ สี่ เอส ก้อนหินจะห่างจากจุดเริ่มต้นเท่าไหร่ นี่ครูวาดภาพ ก้อนหินที่ตกพื้นแล้วนะคะ หรือว่าที่เวลา สี่ วิตัวนี้ จะห่างจากจุดเริ่มต้นเท่าไหร่ แสดงว่าเขากำลังถามตัว S นั่นเอง ว่า S นะคะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถูกไหม
ค่ะ
เออวิยาย่าคิดได้ตรงกับครูอีกไหม
อืมหนูตรง
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
หนูไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าหนู หนูงงตัว V กับตัว T ค่ะ
อ๋อโอเคนะคะทีนี้ระหว่างตัว V กับตัว T ถูกไหมมีวิธีสังเกตคือถ้ามันเขียนว่าเป็นความเร็วเนี่ยค่ะ ความเร็วเออเรารู้ทันทีว่ามันเป็นตัว V แล้วก็มันจะมีหน่วยนี้เมตรต่อวินาที อันนี้เป็นหน่วยของความเร็วเลย แต่ถ้าสมมตินะคะว่าเป็นตัว T T คือเวลา มันจะมีหน่วยเป็นวินาที อาจจะมีหน่วยเป็นนาที อาจจะมีหน่วยเป็นชั่วโมงก็ได้ อันนี้คือหน่วยของมัน ถ้าเราจำตัวอักษรไม่ได้เราพยายาม เออ ถ้าเราดูสัญลักษณ์ไม่ได้ เราลองดูที่หน่วยของมัน จะทำให้เราเนี่ยสามารถจำมันได้ขึ้น แบบว่านึกมันออกว่ามันน่าจะเป็นตัวอะไร โอเคเนาะ ทีนี้นะคะ สิ่งที่โจทย์ให้มาเพิ่มอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือตัว G G นะคะ มีค่าเท่ากับ สิบ เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนั่นเอง อันนี้คือสิ่งที่เขาให้มา อ่ะ ทีนี้โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามตัว S นะคะ เราจะไปดูสูตรกันว่าเราจะใช้สูตรไหน โอเคเนาะ เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนเปิดหน้าโจทย์ตัวเองไว้ เดี๋ยวครูเป็นคนเปลี่ยนเอง อ่ะนะคะ สูตรเหมือนเดิมเลยนะคะว่ามันเป็นการเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง มันเป็นการโยนของลงมา ดังนั้นนะคะ เราจะใช้กรอบสีฟ้ากรอบนี้ ซึ่งอะไรต่อ สิ่งที่โจทย์ถามหาถูกไหม โจทย์ถามตัว S นะคะ อันไหนมี S บ้าง ทุกคนก็จะดูเลย มันก็จะมีสมการที่หนึ่งมี S นะคะ สมการที่สามมี S สมการที่สองแสดงว่าไม่ใช้ละ ทีนี้ให้เวลาทุกคนคิดนะคะ สักสามสิบวิว่าระหว่างสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สามเราจะใช้สูตรไหนดี เออ เราควรใช้สูตรไหนดี มีใครคิดได้ยัง
อืม หนูคิดว่าน่าจะเบอร์แรกมั้งคะ
น่าจะอันแรกถูกไหมนะคะ แต่ความจริงแล้วนะคะ โจทย์ให้ตัวอะไรมาบ้าง โจทย์ให้ตัว u มาไหม
ให้ให้มาค่ะ
ให้แสดงว่าอ่ะตรงนี้ใช้ได้ โจทย์ให้ตัว t มาไหมคะ
ให้มาค่ะ
ให้มาแสดงว่าอันนี้ก็ใช้ได้ โจทย์ให้ตัว g มาไหม
ให้มาค่ะ
ให้มานะคะ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน ถูกไหม แสดงว่าใช้ได้ทั้งสองสูตรเลย แล้วแต่ว่าเราเนี่ยอยากจะเอาอันไหนไปใช้นะคะ ซึ่งครูเอาอันไหนดีล่ะ ครูเอาสูตรที่หนึ่งแล้วกันนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องย้ายข้างสมการ เราอยากรู้ s s มันก็อยู่ฝั่งนี้อยู่แล้ว เนาะ จะได้ไม่ต้องย้ายข้างสมการนะคะ อ่ะ เราเอาสูตรที่หนึ่งไป s เท่ากับ ut บวกเศษหนึ่งส่วนสอง gt ยกกำลังสอง อ่ะ เริ่มกันนะคะ จากสูตร S เท่ากับนะคะ u คูณ t บวกเศษหนึ่งส่วนสอง g คูณ t ยกกำลังสอง สเต็ปถัดไปนะคะทำอะไรแทนค่านั่นเอง อ่ะ s นะคะ เราไม่รู้ถูกไหม เราก็ติด s เอาไว้ก่อนนะคะ u มีค่าเท่าไหร่เอ่ย <coughs> u มีค่าเท่าไหร่คะ
U มีค่าเท่ากับศูนย์ค่ะ
ศูนย์นะคะ ศูนย์คูณ t ได้เท่าไหร่
ศูนย์คูณ ทีได้ศูนย์ค่ะ
ได้ศูนย์นะคะ อ่ะ ตรงนี้เราลองแทนค่าเองนะ นะคะ ถ้าไม่ได้ตรงไหนถามครูได้ t ยกกำลังสองหมายความว่าต้องเอา t คูณกันกี่ครั้ง
คูณกันสองครั้งค่ะ
ถูกต้อง เอามันมาคูณกันสองครั้งนะ ดังนั้นตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณ g g โจทย์ให้มามีค่าเท่ากับสิบนะคะ คูณกับ t ยกกำลังสอง t คือสี่นะคะ ก็คือการคูณด้วยสี่ยกกำลังสองนั่นเอง ซึ่งนะคะสี่ยกกำลังสองตัวนี้หมายความว่าอะไร หมายความว่าเอาสี่คูณกันสองครั้งนั่นเอง มันคูณนะ ถ้าสี่คูณกันสามครั้งก็จะเป็นสี่ยกกำลังสาม ถ้าสี่คูณกันสี่ครั้งก็เป็นสี่ยกกำลังสี่ ดังนั้นนะคะ การการเขียนเลขยกกำลังก็คือเขียนตัวจำนวนที่ซ้ำนั่นเอง ได้ไหมได้คำตอบเท่าไหร่เอ่ย
อืมยังไม่ได้ค่ะ
โอเคได้ค่อยๆคิดไปนะ
อืมหนูได้แล้วค่ะ
ได้แล้วได้ตรงกับครูไหม
อืม ตรงค่ะ
ตรงนะคะดังนั้นข้อนี้ก็คือเราจะตอบเป็นข้อสองนั่นเอง โอเคเนาะ เย้นะคะเราเริ่มทำเองได้แล้วเมื่อกี้นะคะถือว่าเราทำเองไปแล้วเกือบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ นะคะคิดเลขก็คิดเองนะคะ เหลือแค่ตอนเลือกสูตรแล้วนะครูจะหาอีกสักข้อหนึ่งแล้วกันนะคะเรายังอุ้ย เหลือเวลาอีกนาทีหนึ่งแล้วเนี่ย เออ <laughs> เราอยากทำอีกข้อหนึ่งหรือว่าเราอยากพอแล้ว
พอแล้วค่ะพอแล้ว
<laughs> เฉลิมรีบตอบมาเชียวนะ อะทีนี้นะคะงั้นก่อนจากกันเรามาทบทวนกันก่อนวันนี้นะคะสิ่งที่เราได้เรียนคือเรากำลังทบทวนนะคะการหา การหา เอ่อสัญลักษณ์ต่างๆในการเคลื่อนที่ ถูกไหมไม่ว่าจะเป็นตัว S ตัว V ตัว T ตัว A อันนี้คือสิ่งที่เราได้เรียนมาทั้งหมดนะคะเราได้ฝึกวิเคราะห์ว่า แต่ละตัวเนี่ย อย่างประโยคยาวๆนะคะ มันแปลเป็นตัวอักษรได้อะไรบ้าง ซึ่ง step เนี้ยมันเป็น step ที่สำคัญมากเลยนะนะคะ ในการที่จะทำโจทย์ต่อไป พอเราแปลออกมาได้ปุ๊บ เรานะคะ ไปเรียนรู้กับวิธีการเลือกใช้สูตรให้ถูกต้อง แล้วก็เอาสูตรมาแทนค่า แล้วก็หาค่าออกมา ดังนั้นนะคะ นี่แหละคือสิ่งที่เราเรียนรู้กันในวันนี้ ครั้งหน้านะคะ ครูคาดว่าอาจจะไม่ได้มีเรื่องนี้แล้วนะ เหมือนโจทย์ข้อนี้นะคะ จะเป็นโจทย์อันสุดท้ายแล้ว ใช่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเคลื่อนที่อันนี้ ดังนั้นนะคะ ก็ถือว่าพวกเราฝึกกันหมดแล้ว ครั้งหน้าเราก็จะมานะคะ เรียนเกี่ยวกับเรื่องของอันอื่นแหละนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นบทถัดไปนั่นเอง โอเคนะคะ งั้นวันนี้นะคะ ก็พอเท่านี้แล้วกัน เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ลืมนะคะ ว่ามันจะต้องถ่ายรูปด้วย ช่วงนี้นะคะ ครูอภัยให้ถ่ายรูปเก็บไว้ด้วย อ่ะ มาทุกคน เชิญนะคะ โอเค ว่านะ หนึ่ง สอง สาม ยิ้ม เย้ <laughs> ฮัลโหล ไม่ยิ้มเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันนะคะ Have a good weekend ค่ะทุกคน บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ